พี่แม่ก็บอกว่าย่าตำส้มตำอร่อย
เออไม่อร่อยไม่ได้เลยเหรอคะเนี่ยมีคำตอบเดียวมี choice เดียวเลยคำตอบ
ไม่บางอย่างย่าก็ทำไม่อร่อย
แล้วเขาต้องบอกว่าอร่อย
ไม่ไม่ไม่เขาก็บอกว่าไม่อร่อย
อย่างเมื่อกี้เห็นทำส้มตำด้วยอะไรเงี้ยถือว่ายากไหมสำหรับตัวเองเวลาทำอาหาร
ค่ะ
เอ่อจริงๆส้มตำก็เป็นอะไรที่เหมือนแบบทำบ่อย
เออนะ เออเหรอย่าชอบกินส้มตำ
ใช่ทำทำบ่อยค่ะ เป็นเมนูที่แบบที่บ้านกินกันอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าครั้งนี้อืมเป็นเมนูเฉพาะสำหรับ
ค่ะ
เอ่อสมุยมั้งคะ
เป็นส้มตำ
ตำ
ค่ะ
ยอดมะพร้าว
มะพร้าวอืม
ส้มตำยอดมะพร้าวที่มีที่มีกุ้งสดด้วย
อืม
แล้วก็มีโรยด้วยมะพร้าวกรอบๆด้วยอือหือ
อืม
และลีลาการตำของตัวเอง
เออ
เออเมื่อ
ให้กี่
ให้
กี้ก็ได้อยู่นะ
คะแนน
กี่คะแนน
เอาจริงๆอะเมื่อกี้เหมือนไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้แสดงฝีมือเลยอะ
เออ
เออไม่ไม่ชินกับครกที่เป็นครกไม้อะแบบครกที่แบบตุ๊บที
เออ
ชอบคกหิน
นึงแบบกระเด็นไปหมดเลย
เออ
เออ
ใช่ค่ะ
ปกติใช้ครกหินใช่ไหมพี่
เออ
ใช่ครกหินค่ะอัน
ย่า
อ่า
หนักๆอะ
และและอารสชาติล่ะเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ปกติที่เราตำกินเองอะอ่ะ
อร่อย
แค่อร่อยคือจบเลย
อร่อยค่ะ
เออ
เพราะว่าคุณยายเป็นคนอยุธยาค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วคุณยายดุมาก
อ๋อ
แล้วก็โดนแบบขู่เข็นในครัวมาเยอะพอสมควรค่ะ
โดนเคี่ยวเข็ญให้ทำกับข้าวอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ค่ะว่าแบบมันต้องรสนี้รสนี้รสนี้ก็แต่ว่าอะอร่อยย่าอาจจะไม่อร่อยหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่บ้านจะเน้นแบบเปรี้ยวเผ็ดไม่หวานเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยืนหนึ่งเลยนะ
พี่แม่ก็บอกว่าย่าตำส้มตำอร่อย
ไม่อร่อยไม่ได้เลยเหรอคะเนี่ยมีคำตอบเดียวมี choice เดียวเลยคำตอบ
ไม่บางอย่างย่าก็ทำไม่อร่อย
แล้วเขาต้องบอกว่าอร่อย
ไม่ไม่ไม่เขาก็บอกว่าไม่อร่อย
อ๋อสามารถบอกได้
บอกได้ค่ะบอกได้ค่ะใช่ใช่ใช่
เออคอมเพลนได้
เมนูไหน
เพราะว่าเอ่อที่ไม่อร่อยอะเหรอคะ
ไม่ที่อร่อยที่อร่อยเหมือนกันที่พี่แบร์ชอบอะไรอย่างที่ย่าทำให้อะ
อ๋อ จริงๆเอ่อน้ำพริกกะปิ
เอ้า
อ่าฮะ
อ๋อกะปิย่าตำน้ำพริกกะปิได้เหรอ
ใช่ย่าทำอืมอร่อยนะ
เก่งมาก
เออ
ส้มตำก็เก่งค่ะ
เออ
อุ๊ยชมตัวเองใหญ่เลย
หลายอย่างหลายอย่าง
ค่ะ
เรียกว่าเริ่มมีเสน่ห์ไปจังหวัด
เออ
พยายามค่ะเพราะว่าจริงๆเอาจริงๆไม่ค่อยได้ทำบ่อยเลยค่ะเพราะว่าทำงานโดยส่วนมากแต่ว่า
เออ
อ่า
ถ้าอยู่บ้านก็อยากอยากทำเป็น
เออ
อันนี้
วาดฝันไว้แล้วว่า
อันนั้นเป็นอันนี้อันนี้เป็นมานานได้ยังหรือว่าเป็นที่เพิ่งเตรียมตัวเพื่อจะเป็นแม่บ้าน
ยังตอบไม่ถูกเลย
<laughs> กำลังคิดอยู่ เอาจริงๆก็เพิ่งก็เพิ่งพยายามในพักหลังๆเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
<laughs> ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นในการทำอาหาร เพราะว่า
อืม
ซื้อก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่า
เออ
ก็รู้สึกว่าโอเคเราโตแล้ว เดี๋ยวแบบในอนาคตเราต้องมีครอบครัว <laughs> เราต้องทำอาหารได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มันเป็นการที่เราแบบรู้สึกไปเองที่แบบจะต้องต้องไปทำเองหรือว่าพี่แบร์เขาเอ่ยปาก
รู้สึก ไม่ค่ะรู้สึกว่าเหมือนแบบแบบมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เอาจริงๆย่าเป็นคนรักอาหารมากๆ
อืม
I love
เออ
อ่า
food ก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบบจริงๆการที่เราทำเองอ่ะมันมันสะอาดมากๆเพราะว่าเราเราแบบคุมทุกอย่างแล้วก็มันดีสำหรับสุขภาพเพราะว่า
อืม
อาจจะแบบใส่น้ำตาลน้อยอะไรอย่างงี้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
เออ
ต้องไปเรียนเลยไหมคุณย่าเข้าคอร์สจริง
เคยหนูเรียนด้วย
จริงจังเลยเหรอ
อาหารฝรั่งที่โรงแรม ที่ดุสิต
เออ
โอ้ดูสิเลยเหรอ
yes ใช่
เป็นคอร์สอย่างนี้เหรอคะ
เริ่มเวอร์แล้ว
เลิศ
ย่า
เลอกอรองเวอร์
เออ
ไม่ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ไปเรียนที่ดุสิตนะ
เออ
อันนี้คือมี certificate หรือว่ายังไงคะ มีไหมมีใบ cer
ถ้าเรียนแค่หนึ่งวันเขาจะให้ certificate
อ๋อหนึ่งวันเหรอไม่ได้เลยเหรอ
Did I get a certificate
เป็นคอร์สสั้น
ใช่ค่ะคอร์สสั้นๆ
เออ สั้นจริงค่ะวันเดียว
แต่ครูก็บอกว่าหนูเก่งนะ
อ๋อเออ